อ่างเก็บน้ำห้วยตลาด นะครับผมมาดูพี่ๆโอ้โหเขาลงทุนเอาเรือมาด้วยเนี่ย เขาเอาเรือมาด้วยครับลงทุนเอาเรือมาด้วยเดี๋ยวเอาเรือลงใช่ไหมฮะ ทางพี่เขาบอกว่า มาตีปลา ผมก็ยังงงเพราะผมไม่ใช่คนแถวนี้ตีปลาก็คือลักษณะการตีปลาช่อน แต่ทางผมทางบ้านผมเรียกตกปลา
อันนี้มาตีชะโด
มาตีชะโดตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
คาดว่าจะได้ไหมวันนี้
โลได้
ฮะ
5-6 โลได้
เคยมาประจำไหม
มา
มาประจำ มาประจำแล้วเคยได้ไหม
ได้
ได้หลายตัวไหม
ประมาณสักตัวสองตัวนี่แหละ
ตัวสองตัวตัว5 โล ตรงนี้เขาไม่ห้ามเนาะ แล้วปลาไหลเนี่ยพี่มาทำเหยื่อ โอ้ลงทุนซื้อทิ้งโลละ100 กว่า นะฮะเขาทำไงอ่ะ แต่ถึงตัวเลยหรือตัด
ไม่ตัด
เราตัดกันไหนตัดกันในเรือ กี่ตัวเนี่ย ปลาไหล
ปลาไหลสี่ตัว
4 ตัวเท่าไหร่
ตัวละ20
ตัว20 บาท4 ตัว80ลงทุนซื้อเหยื่อ80 บาท ขอให้พี่มีบุญครับได้เยอะๆครับนะเป็นวิถีชีวิตครับ
ขอบคุณครับ
ผมอยากจะลงไปด้วยเหลือเกินแต่เรือมันเล็ก <laughs> ผมลงไปคนตายแน่ <laughs> พี่แกหัวเราะเลย พี่คนบุรีรัมย์
คนพยัคฆ์
คนพยัคฆภูมิครับ
มาอยู่แถวนี้
ไม่
ไม่ใช่เพราะมาจากบ้านเลยมา
พยัคฆภูมิจากนี้ไกลไหม
ตั้งใจมา 100 กว่าโล
100 กว่าโลโอ้โห พี่ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ฮะ
ก็มันชอบ
มันชอบของมันชอบอ๋อพี่แกบอกของชอบครับขับรถ100 กิโลมาตกปลาที่นี่โอ้โหสุดยอด ครับ ครับตอนนี้พี่แกกำลังเตรียม อุปกรณ์เบ็ดครับนะฮะตอนนี้แกเริ่ม ตั้งคันเบ็ดละนะครับ ใช้เบ็ดกี่คัน คนละคัน
คนละคัน
คนละคันไม่มีสำรอง ไม่มี ทำไมไม่ใช่เหยื่อปลอมอ่ะ ไม่มัน ผมจะบอกให้นะนี่ผมคุยนะผมเคยไปดู 7-8 ตัวในช่วงมัน3 ชั่วโมง เขามีการล่อ เอาเชื้อ เลือดปลาพวกหมักปลาไว้ เอามาที 3-4 ถุงเลย พอเขาจะตกปุ๊บเขาก็หว่านให้ หน้าที่เราตกเนี่ยเขาไม่ลงเรือนะเขาตกไปเนี่ย นะพอหว่านเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้
เอาให้ล่อให้ปลาเข้ามา
ได้ผลพี่ลองดู
หน้าดิ
ตีปลาหน้าดิน ของพี่ตัวนี้ ความลึกผมว่าเต็มที่ก็ไม่เกิน 5-6 เมตร เนี่ยที่เนี่ย
ประมาณนั้นเลย
ไม่เกิน5-6 เมตรถูกไหม โอเคพี่ทำเลยไม่ต้องมาฟังผม เดี๋ยวช้าเอาจัดการเอาเรือลงผมจะถ่ายทำ <laughs> ขอโทษทีนะพี่
ครับ
คือการถ่ายทำเนี่ยคือผู้เสียงหนักแน่นมันเป็นเทคนิค
ได้
ของคนบ้าไม่ใช่ผมดุพี่นะอย่าเตะผมนะ <laughs> ครับตอนนี้พี่แกก็เตรียมอุปกรณ์ละเหลืออย่างเดียวที่ยังไม่ได้ทำก็คือเอาเรือลง นะ โอ้โหมาจากพยัคฆภูมิ พยัคฆภูมินี่จะอยู่ในจังหวัดมหาสารคามเหรอ
ครับ
โอ้โหแล้วพี่จะกลับเมื่อไหร่เนี่ย ตอนเย็น
6 โมงครับ
ถามแก แกก็ตอบคนมันชอบ เอาเรือลงเถอะ <laughs> มาสองคนไม่มีพวกนะ
มันนานลูกคอกวะนั่นน่ะ
รู้จักกัน
ก็มาด้วยกัน
เนี่ยนั่นน่ะ
โอ้ไอ้เนี่ยคน
ฮะ
คนแถวนี้ก็คือมาปะกันอยู่ประจำ
แถวนี้ ใช่ใช่ครับ
แม่นลูกคอกวะนั่นน่ะเป็นยุ่งเงียบเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวพี่ลงไปผมก็เอากล้องซูมผมมีอีกตวง ซูมซะเลย
ใบบัวปี
อย่างนั้นเขาตกอะไรกันเนี่ย
ขึ้นน่ะ
ตกปลาเหมือนกัน
เหรอ ไปขอถ่ายทำกันจะว่าไหม
ได้ก็ไม่ว่า
คุ้ม สนุกดีครับพี่ ยามบั้นปลายชีวิตไม่ได้ตกก็ขอให้มีส่วนร่วม พี่แมวเรือลงอ่ะผมจะถ่ายทำ <laughs> อ๋อลงตรงนู้นเดี๋ยวตามไป ครับ โอเคครับตอนนี้เนี่ยกลุ่มนั้น
มาเอาอัน
นะ ได้ไหมครับพี่ ได้ครับเดี๋ยวจะซูมถ่ายให้ดู โอเคครับเรือลงแล้วครับเบาโหยงเลยสองคนยกลอยเลยครับตอนนี้เอาเรือลงไปแล้วครับ นะพร้อมที่จะลุยแล้ว ระวังนะครับระวังระวังหินมันแหลม แกเอาเรือลงไปแล้วครับนี่คืออุปกรณ์ชนิดหนึ่งนอกจากคันเบ็ดแล้วยังมีเรืออีก มาจากพยัคฆภูมิครับ100 กว่ากิโล คนมันรักครับ ลองเทละใช้ได้ไม่จม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับให้ส่งซิกขึ้นมาแล้วเยี่ยม โอเคครับขอบคุณมากพี่เดี๋ยวมาถ่ายรอบครับเขาก็มาหาความสุขโดยวิธีการตกปลาอยู่แถวริมอ่างห้วยตลาดครับนะฮะ ผมไม่กล้าลง เดี๋ยวผมไม่กล้าลงเดี๋ยวผมจะถ่ายพี่ให้ได้นะฮะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกล้องครับเอากล้องซูมมาเลย ครับตอนนี้เอากล้องตัวนี้ดูก่อนนะ ดูความกว้างของอ่างห้วยตลาดก่อน อ้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้วนู่นพายเรือละอีกคนไปไหนอ่ะ ครับกว้างมากครับอ่างห้วยตลาดนะครับ ผมว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นกักเก็บน้ำ ส่วนหมู่บ้านแถวนี้ก็คงจะเอาน้ำไปทำ ประปาหมู่บ้านตำบล นะ ครับ ครับ
เพิ่งมา
เพิ่งมาก็มารีบกลับอ่ะ
ครั้งแรก เพิ่งมาครั้งแรกมัน
มาจากไหนกันเนี่ย
มาวานนานแล้วตั้งแต่เช้านู่นเลยครับ
เหรอ
แต่ไม่เพิ่งมาวันนี้
แม่ พอดีผมเสร็จธุระก็เลยมานะครับขอดูหน่อยพี่ เอาไปกินกัน
ครับ ได้แค่นี้
ครับนะปลานิลครับปลานิล โอ้มาตั้งแต่เช้าได้เท่านี้ ไม่คุ้มแต่สนุก
ครับ
ใช่ไหมฮะเราต้องพูดแบบนี้ไม่คุ้มแต่สนุกครับ
จนเหนื่อยแล้วครับ
จนเหนื่อยโอ้โห แม่มาช้าไปนิดสารรีบมาผมทำวิดีโอลง YouTube ครับ พี่มาจากไหนกันเนี่ย
สองชั้นครับผม
สองครั้ง
ตำบลสองชั้น
สองยันนี่โอ้ตะกี้ผมเจออยู่ลายหนึ่ง ขับรถมากว่า100 กิโลมาตกปลาพยัคฆภูมิ โอ้โหเอาเรือมาด้วยผมบอกใจมันรัก ครับโอเคนี่จะกลับแล้วฮะ ได้นี้สักหน่อยได้ถ่ายรูปสักนิดหน่อยก็พอแล้วพี่
เนี่ยต้องรอกลุ่มนี้คนใดเยอะ
ไหน ครับ สังเกตไหมครับตอนนี้ผมลงแล้วฮะลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว ลงมาอยู่ ในส่วนของ ริมอ่างเลยครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับริมอ่างผมลงมาอยู่ที่ริมอ่างแล้วนะฮะครับเอารถลงมาเลยนะ มาดูความแตกต่างให้มันรู้นะฮะ ให้เห็นว่าเป็นยังไงครับดูดิครับตอนนี้เห็นรูปผม ก็ดูวิวทิวทัศน์ไปทั่วเลยครับเป็น360องศาเลย นะฮะ ครับ จะถ่ายให้ดูครับโอเคผมจะหมุนรอบเลยนะครับ ก็ได้ปลานิลไปหลายตัวเหมือนกันใช้หวานครับหวานแห ครับตรงนี้ครับเป็นยังอยู่ในส่วนของอ่างเก็บน้ำห้วยตลาดอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวให้ดูครับว่าผมเอารถลงมาจริงหรือเปล่านะ ครับนี่ครับเห็นไหมครับตามทางเลยครับเอารถลงมา ครับผมเอารถลงมาเลยครับ ก็ลุยถึงขนาดนี้เพื่อท่านผู้ชมครับ โอเคครับ ครับวิถีชาวชีวิตของชาวบ้าน นะเขาวางมอง นะฮะตอนนี้กำลังกู้มองกันอยู่ครับ นะ ใช้เท้าถีบน้ำนะ ครับ ตอนนี้ผมใช้กล้องซูมนะฮะ ซูมเข้ามาให้ใกล้ๆนะครับ เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านจริงๆนะฮะ ดูดิครับ ตอนนี้จับปลาไปเรื่อยๆนะฮะ ท่านจะเห็นนะครับ นะได้แล้วหนึ่งตัวตอนนี้กำลังปลดอยู่ครับ นี่จุดที่เขาวางมองไว้ครับตอนนี้เขากำลังกู้มองอยู่ครับ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยตลาดครับ นะครับ พื้นที่ค่อนข้างจะกว้างมากเป็นแหล่งเก็บแก่งอ่างเก็บน้ำ เฉพาะเลยครับ ครับชาวบ้านแถวนี้ครับนะ ชาวบ้านชนบทแท้ๆมาจัดการเรื่องหาปลากันเองครับ